คันนี้เลขไมล์เพียง 11,000 โลเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะกับตัว Toyota Revo 2.4 NTZ Edition ปี 2023 นะคะ คันนี้นะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ คันเดียวในเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้ที่เลขไมล์ 11,000 โลเท่านั้นนะคะ ที่เป็นกระบะนั่นเองนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวลูกหมูพาไปชมคลิปเต็มกัน รายละเอียด detail ต่างๆ จะเป็นยังไง เราไปชมคลิปเต็มกันดีกว่าค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกหมูพามาชมรถเข้าใหม่พี่ๆค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียง 11,000 โลเท่านั้นนะคะ เป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ กับคันนี้เลย Toyota Revo นะคะ 2.4 NTZ Edition นะคะ รถปี 2023 นั่นเองนะคะ ใครชอบนะคะ รีบจับรีบจองเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังว่างอยู่นะคะ คันนี้สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียด detail ต่างๆ นั่นเอง คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะพี่ๆเป็นสีเทาดำเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อรถปี 2023 นะคะ ด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟเดิมมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ภายในสวยจริงๆนะคะ คันนี้ ใครชอบต้องรีบจัดเลยนะคะ สวยงามมากๆคันนี้นะคะ ไมล์11,000 โลพี่ๆไม่เอาไม่สนใจไหวหรอนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอ่ะวันนี้บอกก่อนว่าลูกหมูประจำการอยู่ที่โรง3นะคะ เป็นโรงเก็บรถของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ใครอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ทักหรือโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ เบอร์ลูกหมู add ไลน์ขึ้นนะคะ พี่ๆสามารถ add ไลน์ทักมาสอบถามพิกัดได้เลยนะคะ บริษัทของเรานะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพใครมาไม่ถูกโทรมาได้เลย ทักไลน์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งพิกัดให้ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันเลย วันนี้ก็หยิบยกน้องรีโวนั่นเองนะคะ ตัวเตี้ยคันนี้มาให้ดูกันนะคะ เพราะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศฝนตกนะคะ ในวันนี้ของโรง3โรงเก็บรถของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ใครอยากได้รถนะคะแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ดูคลิปลูกหมูประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลย ทางเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นะคะ support กันแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีเป็น Revo 2.4 NTZ Edition รถปี 2023 เลขไมล์11,000 โลนั่นเองนะคะ สี 449,000 ผ่อนที่ 8,600 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหน้านะคะได้เป็นไฟ multi-reflector แบบนี้นะคะ คันนี้นะ ด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ มีโครเมียมคาดให้แบบนี้สวยๆงามๆเลยนะคะ ทะเบียนเดี๋ยวลูกหมูไปเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย คันนี้ได้เป็นสีเทาดำนะคะโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะคะ สันเหลี่ยมตัวรถพี่ๆเงาๆคมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยรถของเราเป็นรถเกรด A ทุกคันการันตีโครงสร้างนะคะ ประวัติศูนย์ 100% นะคะ ใครชอบคันนี้ก็อย่าลืม ทักอย่าลืมโทรมาหาลูกหมูได้เลยนะอ่ะคันนี้นะคะเรามาดูที่ตัวยางนะคะคันนี้ได้เป็นยางปี 2023 แม็กขอบ 17 แล้วคันนี้เป็นแม็กแบบ 5 รูนะคะเดี๋ยวเราไปดูเบ้าโช้คกันบ้างนะคะโช้คเดิมๆ จากโรงงานเป็นยังไงนะคะดูได้เลยนะคะคันนี้โช้คเดิมจากโรงงานนะเขาจะแต้มสีมาให้แบบนี้เห็นไหมนะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างรถนะคะ นี่ สีทางมะพร้าวยังไม่ลบเลยนะคะพี่คิดดูว่าใหม่แค่ไหนรถปีเดียวกับไมล์10,000 เดียวนะคะขับวันหนึ่งไม่ถึง60 โล นะคะกับรถ1 ปีเท่านั้นนะคะใครสนใจคันนี้ก็ทักหาลูกหมูได้เลย สำหรับใครนะคะที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะผ่อนเบาๆคันนี้ผ่อนเพียง 8,600 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้นะคะเป็นกระจกพับมือนะคะเก็บพับมือแบบนี้นะยังไม่ได้ปรับไฟฟ้าให้นะคะคันนี้ 449,000 ผ่อน 8,600 บาทด้ามจับนะคะพี่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูภายในกันนะคะ ภายในคันนี้เป็นตัวแคปนะคะพี่ๆคันนี้เป็นตัวแคปนะให้ดูตัวโครงสร้างรถกันก่อนนะคะโครงสร้างรถนะคะสวยงามนะคะไม่มีร่องรอยกันเลยนะคันนี้นะคะอย่างแรกนะคะที่จะพาไปดูนะคะให้ดูพวกเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะพี่ยังสวยเดิมๆแบบนี้นะคะโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะหัวน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยพ่นสีทับแบบนี้นะคะนี่คือโครงสร้างเดิมของเรา นะคะเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะคะเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ นี่เลยสวยงามมากๆคันนี้นะคะไม่มีร่องรอยกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะกระดูกงูให้พี่ดูสักกันสักนิดนึงละกันเนาะ ให้ดูตัวโครงสร้างรถนะคะเดิมๆแบบนี้เลย นะคะแกะให้ดูนะคะนี่คือโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆไม่มีร่องรอยการชนไม่มีร่องรอยการตีลังกานะคะไม่มีสนิมอะไรเลยนะคะสวยงามแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะคันนี้นะได้เป็นเบาะผ้านะคะสีดำแบบนี้นะคะด้านหลังกว้างขวางค่ะพี่ นั่งกันได้แบบไม่เมื่อยเลยนะคะคันนี้ได้เป็นแบบกุญแจธรรมดาแบบนี้นะคะพวงมาลัย power นะคะพี่ๆ ด้านในนะคะ มีจอทัชสกรีนให้นะคะแอร์ใช้งานง่ายๆนะคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual หรือเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะภาษาบ้านๆเราเรียกว่าเกียร์กระปุกกันเนาะอ่ะคอนโซลต่างๆค่ะพี่สะอาดพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ดูพลาสติกยังไม่ได้แกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเลขไมล์กันสักนิดนึง นะคะเผื่อพี่ๆไม่เชื่อ นะคะ ว่าคันนี้ไมล์11,000 โลจริงไหมให้ดูเลยนะคะ เลขไมล์นะคะ 11,724 โลของจริงค่ะพี่ๆกับราคา 449,000 เท่านั้นนะจอทัชสกรีนใช้ได้ปกติเลยนะคะพี่ๆนี่ จอทัชสกรีนเราก็ใช้ได้แบบปกตินะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ลูกหมูเช็คให้เรียบร้อยแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอ่ะดูตรงขอบประตูกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะขอบประตูนะคะ ดูจะรู้ได้ไงนะคะ ว่ารถเนี่ยคันนี้ไม่เคยโดนชนข้างมานี่ดูตรงนี้เลยพี่ สันขอบประตูนะคะเม็ดอาร์ตเรียงกันแบบนี้นะ ไม่มีรอยเบี้ยวเลยนะคะ เป็นรอยเดิมมาจากโรงงานแท้ๆนะคะ และให้ดูกันสักนิดนึง สวยงามบอกแล้วนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ให้ดูตรงคัสซีนะคะ เลขโค้ดเดิมนะคะ ไม่มีรอยตอกทับเลยนะคะคัสซีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวหัวน็อตต่างๆนะคะ รอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยพ่นสีทับแบบนี้สวยๆเดิมๆค่ะพี่ คันนี้บอกแล้วเนาะยางปี 23 แม็กขอบ 17 นั่นเองนะคะแม็กไลเนอร์ค่ะพี่ ไม่มีร่องรอยเลยนะ คันนี้นะคะ สมบูรณ์ครบถ้วนน่าใช้งานแน่นอน โลโก้ต่างๆค่ะ ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะอ่ะตัวยางอะไหล่มีให้นะคะเพลากลางแหนบทั้งสองฝั่งยังอยู่ครบแบบนี้นะ ครบถ้วนสมบูรณ์เหมาะกับเป็นรถเกรด A ของจริงนะ เหมาะกับรถเกรด A ของจริงคันนี้มีจอทัชสกรีนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลูกหมูนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ลูกหมูแถมฟรีกล้องให้เลยนะคะ ติดให้หน้าหลังเลยนะคะ ความปลอดภัยจะได้ครบๆเนาะเผื่อใครแบบว่า เพิ่งขับรถหรือว่ายังขับรถไม่แข็งนะคะ แต่ว่าหรือบางคนขับแต่เกียร์ออโต้มานะคะ และยังไม่ถนัดขับเกียร์กระปุกแต่อยากได้คันนี้ เดี๋ยวติดกล้องถอยหลังให้ แถมฟรีประกันฉุกเฉินให้อีก 1 ปี โอเคไหมนะคะ ประกันฉุกเฉิน 1 ปีมูลค่า 5,000 บาท กล้องหน้ากล้องหลังก็เท่าไหร่แล้วนะคะ เอาไปเลยของแถมฉ่ำๆเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่ารถปีเดียวห้องเครื่องจะเป็นยังไงกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ ที่ลูกหมูจะพาไปดูนะคะ ให้ดูตัวโครงสร้างรถนะคะ เพราะว่าของเราเน้นย้ำอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นรถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนาะเราให้ดูเลยนะคะ เรียงสวยแบบนี้นะคะ หัวน็อตต่างๆ สวยงามนะคะ บอกเลยนะคะ พวกของเหลวต่างๆ เดี๋ยวเช็คให้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย แบตเดี๋ยวเช็คให้นะคะ น้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ คือรับประกันว่าเปลี่ยนให้ใหม่หมดแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตัวรถนะคะ เป็นรถสภาพดีแล้วนะคะ สภาพโคตรดีพี่ๆ กับราคา 449,000 ผ่อน 8,600 เท่านั้นนะคะได้ตัวเตี้ยหน้าหล่อ รถปี 2023 ไปใช้เลยนะ คุ้มไม่คุ้มนะคะ ดูกันได้เลยนะคะ ตัวเครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะคะ คันนี้สวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ กับรถคันนี้เลย Toyota Revo 2.4 NTZ Edition ปี 2023 ไมล์ 11,000 โลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้อย่าลืมทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ 3 กลุ่มอาชีพนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ 3 กลุ่มอาชีพที่ไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องการจัดไฟแนนซ์เนาะ3กลุ่มอาชีพที่ไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ นั่นก็คือพนักงานประจำอายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะคะ มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ3กลุ่มอาชีพนี้ไม่ต้องมีเครดิตก็รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 2.79 4 ปีนะคะ หลังจาก 4 ปีก็จะเป็นดอกเบี้ยปกตินั่นเองนะคะ แจ้งว่าตรงนี้เลยฝนเริ่มตกหนักแล้วนะคะ เสียงมันอาจจะเข้านิดหน่อยนะคะ พี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ฝนตกบรรยากาศดีนะคะอ่ะแล้วก็สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ค้าขายนะคะ รับเหมาก่อสร้างนะ หรือเกษตรกรนะคะ ขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ มีเครดิตนิดหน่อยนะคะ ส่งดีส่งตรง 6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปเช่นเดียวกันพี่ๆ 2.79 4 ปีนะคะ แจ้งตรงนี้เลยนะดอกเบี้ยพิเศษได้ 4 ปีนะ เพราะว่าบางคนแจ้งไม่ชัดเจนนะคะ บางที่แจ้งไม่ชัดเจนบอกได้ดอกเบี้ยพิเศษเว้ย 2.79 อ่ะ ลูกค้าก็จะคิดว่าได้ 2.79 ตลอดสัญญาไม่ใช่ อันนี้แจ้งไว้ก่อนว่าที่นี่ 2.79 4 ปีอีก 3 ปีเป็นดอกเบี้ยปกตินั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะคันนี้ก็มาจัดมาจองได้เลยนะคะ ลูกหมูทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ